国云南西双版纳这个旅游聚集地的。
จากจีนมานะครับ มาแนะนำแล้วก็ได้รับการตอบรับจากเจ้าของสินค้า
ประตูบานนี้เนี่ยยังจะนำเราไปสู่โลกที่กว้างไกลมากขึ้น สู่จำนวนประชากรที่มากขึ้น สู่มูลค่าทางเศรษฐกิจที่มาก
เมื่อเร็วๆนี้คุณชาคริตนักสอน ประธานบริหาร JB Group ร่วมลงนามในพิธีเซ็น เอ็ม โอ ยู ระหว่างบริษัท เจ บี Bangkok กับคุณอันซาน กรรมการผู้จัดการบริษัทซีฉวนปันนาไทปันนาจำกัด ผู้นำเข้าสินค้ารายใหญ่จากประเทศจีน ณห้องประชุมบริษัท เจ บี Bangkok โดยมีคณะผู้บริหารของทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยาน และแสดงความยินดีในความร่วมมือเป็นคู่ค้านำสินค้าไทยไปจำหน่ายประเทศจีนตอนใต้ นำร่องในพื้นที่ สิบสอง ปันนาคุณชาคริตเปิดเผยว่าที่ผ่านมาบริษัท JB Group มีธุรกิจหลักในการจัดจำหน่ายสินค้าในสปป.ลาวมากกว่า ยี่สิบ ปี และถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก มีอัตราเติบโตของยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคแต่เพียงผู้เดียวในสปป.ลาว ให้กับกลุ่มบริษัทพันธมิตร อาทิ บริษัทดัชมิลประเทศไทยบริษัทในเครือ บี เจ ซี เบอร์รี่ยุคเกอร์ บริษัทอาหารยอดคุณ บริษัท เอฟ พลัส ฟ้าไทย เป็นต้น
เราจะก่อติดเส้นทาง บี ไอ Belt Road Initiative นะครับ ไปถึงเซี่ยงไฮ้ปักกิ่ง คาซัคสถาน รัสเซีย แล้วก็ยุโรปในอนาคตนะครับ ซึ่งเราก็มองว่าอาจจะเป็นแผนอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะครับ แต่เราก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยเนี่ยเข้าไปทำการตลาดแล้วก็มองโลกกว้างนะครับ ซึ่งเรามีโอกาสเนี่ย อย่างตอนนี้ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยลาวกับจีนใต้เนี่ยสิบสองปันนาเนี่ยอาจจะมีชาวประชากรสัก เก้า ล้านคน แต่ถ้ารวมทั้งหมดไปถึงยุโรปเนี่ยเราจะมีประชากรทั้งหมดเกือบ เก้าร้อย ล้านคนนะครับ ต่างกันเป็นร้อยเท่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสมันมีมากมายนะครับ มหาศาลนะครับสำหรับประเทศไทยครับ
ขณะที่คุณณัฐวิมลจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ณ นครคุนหมิง กงสุลฝ่ายพาณิชย์ เปิดเผยว่า มีความยินดีและความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้ทั้งสองบริษัทได้พบปะเจรจาการค้าร่วมกัน จนบรรลุข้อตกลงการเซ็น เอ็ม โอ ยู สู่การดำเนินธุรกิจต่อไป
อย่างน้อยที่สุดใน เอ็ม โอ ยู เนี้ยแม้ว่าไม่ได้เป็นเรื่องของ agreement หรือการบังคับเซ็นสัญญาเนี่ยแต่ก็แสดงถึงความตั้งใจของทั้งสองฝ่ายที่อยากจะทำการค้าร่วมกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องถือว่า อันนี้ก็เป็นความภูมิใจของสำนักงานของเรานะครับ ที่เราก็พยายามที่อยากจะหาโอกาสให้กับผู้ค้า ผู้ประกอบการไทยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เราก็คิดว่าถ้ามีช่องทางอันไหนที่จะทำให้ผู้ประกอบการไทยเราเนี่ยมีโอกาสนะครับ ทางสำนักงานคุนหมิงนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ทั่วโลกของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็ยินดีมากๆที่จะหาโอกาสแล้วก็สร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยครับ
ในโอกาสนี้คุณชาคริตยังได้นำผู้บริหารบริษัทซีชวนปันนาไปพบปะเจรจาการค้ากับคณะผู้บริหารบริษัท เอส ดี Country International มรกตจำกัดมหาชน ผู้ผลิตน้ำมันและผลิตภัณฑ์ประกอบอาหารจากปาล์ม ถั่วเหลือง เมล็ดดอกทานตะวัน ข้าวโพด และดอกคาโนล่า ชั้นนำของประเทศไทยอีกด้วยโดยมีคุณอัศนีมาลัมพุทธ กรรมการผู้จัดการ คุณนุชนาถสุขมงคล ผู้จัดการทั่วไปให้การต้อนรับ ซึ่งมีผลสรุปร่วมกันอย่างดี ในการนำน้ำมันพืชมรกตไปจำหน่ายที่ สิบสอง ปันนาในเร็วๆนี้
วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมพูดคุยกับบริษัทน้ำมันพืชมรกตเรื่องเรื่องของการนำน้ำมันพืชมรกตไปจัดจำหน่ายในประเทศจีน ร่วมมือกับบริษัทไทยปันนาจาก สิบสอง ปันนา
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะได้ร่วมมือกับทาง เจ บี Bangkok นะคะแล้วก็ไทยปันนานะคะในการนำน้ำมันพืชมรกตไปบุกตลาด สิบสอง ปันนานะคะแล้วก็จากประสบการณ์ที่เราได้ร่วมมือกับทาง เจ บี Bangkok มาหลายปีแล้วนะคะในตลาดของประเทศลาวซึ่งเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะก็คิดว่าการร่วมมือครั้งนี้ก็จะสามารถทำให้เราบุกเข้าสู่ตลาดจีนทางตลาด สิบสอง ปันนาได้เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีครับ大家好，我是来自中国云南西双版纳的泰版纳商贸有限公司。今天非常荣幸，通过我们 G B 公司的吉姆先生，呃，带着我们来到了我们泰国的摩拉国公司。摩拉国公司，我们经过今天的会晤磋商呢，呃，了解到我们的摩拉国公司的油的品质在泰国是属于顶流。呃，同时呢，我们也在为我们进一步把泰国摩拉国公司的油，呃，销售到中国做一些准备，啊、呃，请大家期待我们能够未来的合作，也相信我们一定能够把这个优质的产品，啊、呃，优质的泰国产品销售到中国去。谢谢大家。
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายในงานไทเฟกอนุกาเอเชีย สองพันยี่สิบห้า Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา คุณชาคริตยังได้นำคณะผู้บริหาร เจ บี Bangkok และบริษัทซีฉวนปันนา พร้อมคณะสื่อมวลชน ร่วมเยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าของแบรนด์สินค้าชั้นนำที่เป็นพันธมิตรของ JB Group อย่างดีมาตลอด ได้แก่การเยี่ยมชมบูธ F Plus ผงปรุงรสฟ้าไทย ที่นำสินค้าและผลิตภัณฑ์ปรุงรสมาจัดโชว์เป็นจำนวนมาก จากนั้นยังได้เยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าของบริษัทดัชมิลจำกัด โดยมีคุณจิราพรกิจสุทธิพงศ์ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ ธุรกิจต่างประเทศ คอยให้การต้อนรับและร่วมพูดคุยแนะนำสินค้าต่างๆอีกด้วย นอกจากนี้คุณชาคริตยังนำคณะเข้าเยี่ยมชมบูธ บี เจ ซี หรือบริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน โดยมีคุณพัชระปรีดาศักดิ์ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายธุรกิจประเทศลาวและเวียดนามให้การต้อนรับ ซึ่งได้แนะนำสินค้าที่นำมาจัดแสดงภายในงานอย่างเต็มที่ พร้อมกันนี้ยังมีความยินดีที่จะดำเนินธุรกิจร่วมกันต่อไป
ของ บี เจ ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมเทสโต้ ปาร์ตี้แคมปัสโดโซ ซึ่งจัดจำหน่ายโดยบริษัท เจ บี ของทาง พี่จิม นะครับ ได้รับการตอบรับดีในประเทศลาว และเราก็ได้มีการปรึกษากันว่า เราจะขยายตลาดเพิ่มไปยังประเทศจีนยังไง ซึ่งพี่จีนก็เป็นตลาดใหญ่นะครับ อย่างที่ทุกคนได้ทราบ นะครับ ดังนั้นพี่จิมก็เลยเริ่มวางแผนต่างๆ แล้วก็หาพันธมิตรในประเทศจีน เริ่มจากหยุนหนาน นะครับ แล้วมาได้ทำความรู้จักกัน ได้มาเรียนรู้ว่าสินค้าเป็นยังไง เพื่อจะได้ต่อยอดความสำเร็จกับ เจ บี ในประเทศลาว นะครับ และคาดว่าในเร็วๆวันนี้ เราอาจจะได้เห็นธุรกิจ ของ เจ บี และ บี เจ ซี ก้าวไปอยู่ในประเทศจีน
ขณะเดียวกันคุณชาคริตยังนำคณะเยี่ยมชมบูธบริษัทอาหารยอดคุณจำกัด โดยมีคุณประพันธ์ ปุษยไพบูลย์ รองกรรมการผู้จัดการให้การต้อนรับและแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่นำมาแสดงในงานอย่างเป็นกันเอง ทั้งนี้คุณชาคริตพร้อมคณะยังได้เข้าเยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าของบริษัทเซเป้จำกัดมหาชน โดยมีคุณปิยจิตรักอริยพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซเป้จำกัดมหาชน คอยให้การต้อนรับและแนะนำสินค้าที่นำมาแสดงภายในงานอย่างเป็นกันเองเช่นกัน ขณะเดียวกันคุณชาคริตและคณะยังเยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าของชัวฮะเสงฟู้ดโปรดักต์ มีคุณมนชยาพรหมบันดาลกุลให้การต้อนรับและแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆก่อนจะเยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าของไทยโคโค่และครัววังทิพย์เป็นต้น ซึ่งภาพรวมการเยี่ยมชมบูธแสดงสินค้าต่างๆดังกล่าว ได้รับการต้อนรับและแนะนำสินค้าอย่างอบอุ่นเป็นกันเอง จากผู้บริหารและเจ้าของผลิตภัณฑ์ สร้างความประทับใจต่อคณะผู้บริหาร เจ บี Bangkok และบริษัทซีชวนปันนาเป็นอย่างมาก นับจากนี้จึงต้องจับตา JB Group ภายใต้การบริหารของคุณชาคริตนักสอน ที่จะขับเคลื่อนร่วมกับพันธมิตรคู่ค้านำทัพสินค้าไทยไปเปิดตลาดจีน เป้าหมายนำร่องคือปักธงพื้นที่การค้า สิบสอง ปันนา โดยยึดแนวทางความสำเร็จการค้า Laos Model ก่อนจะรุกเชื่อมโยงสู่เส้นทางสายไหมยุคใหม่ บี อาร์ ไอ Belt and Road Initiative สู่นครคุนหมิง และมหานครฉงชิ่ง คาซัคสถาน รัสเซีย ปลายทางจนถึงยุโรปและอื่นๆ จึงนับเป็นหนึ่งตัวอย่างของผู้ประกอบการสินค้าไทย ที่จะใช้ช่วงวิกฤตของสงครามภาษีที่กำลังเข้มข้นทั่วโลก เป็นโอกาสทองของการเปิดการค้าไทยจีน สิบสอง ปันนา พิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของ JB Group สู่เวทีตลาดโลกต่อไป